พี่น้องมาหลายมือนี่ก็อยากถามว่า มุเจ้าคือพากันมาหลายแต่พอจากว่าหมอลำบ่มวน
บ่มวนจังได๋เพิ่นถามมาสองสามปีพอแห้งแล้ว
มันจ้างมาสินี่
แมน
อุ้ยก็จะได้มาคณะอื่นประว่างซื่อๆดอก
สิเบ้าหยังก็ให้เกียรติป้ายซื้อเพิ่นนั่นพุ่นน่ะหมอลำเสียงไปหกนกพงศกรพุ่นน่ะ
โอ้ยขันมีป้ายซื้อข่อยม่วนก็นี่
เอาป้ายซื้อจะเขียนว่าจังได
มืออื่น มืออื่นร้องเอาซื้อข่อยขึ้นเมืองเตี้ยล่ะหมอลำขวัญใจแม่กำนันแพใจเกินร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมีข้ามาใจเกินร้อย
กูมักเด้ อีหลี พี่น้องนี่มานี่ถือว่า เป็นการดีเพราะว่าโดนๆเข้าได้มาเขตอำเภอพะนา
ค่ะ
เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ได้ว่าจ้างเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการในงาน
ค่ะ
นะครับหวังว่าปีหน้าฟ้าไม่มีการมีงานการคณะกรรมการให้ไปจ้างคณะอื่นมาแทนเฮานะครับ
ว้าย คณะอื่นจังไหนขมนี่เตยดีๆล้ำมวลมวลปฏิเส้นสัญญาตอนแล้วอีแม่แล้วบอกตอนไปลงท่านตะเว้นนั่น
คณะกรรมการนะครับกันสิเซ็นสัญญา โทรไปถามคณะอื่นซะก่อนเขาว่างบ่
มึงไปอย่างแพ้มันก็จะบอกจังสัน
กระถามคณะอื่นว่างก็เอาเลย ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณพุ่นละรถบาทมาเทพุ่นละเออขอบคุณพี่น้องหลายๆไม่ใช่หนึ่งถือเหล่าแล่นลัดรถเลย
ใส่ละแลนผู้ใดถือเหล่าแลนลัดรถ
แค่ว่าเดเหล่าขึ้นก็กินมาได้มากันกินเหล่าได้เนี่ยว่าเหลือเนี่ยขาดไทยได้คือเก่าแล้วครับ ฮะ
เอาคือเบาสกุลคือแท้
เอาแต่กี้ข่อยได้เมียบ้านนี้ตัว แต่กี้ข่อยได้เมียสกลตัว
เอาตี
เออผิดกันก็แม่เฒ่าก็เล่นหนีเถอะ แม่เฒ่ามากเล่นเลขข่อยมันมากเล่นไฮโล
สรุปเลยไปนับกันว่าใดแม่นบ่
แม่นเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆ ไม่กำลังแรงใจเด้อทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับฝากเดี๋ยวนี้หัวหน้ากำลังรับรับสมัครแดนเซอร์นางเอกพระเอกไม่กันผู้ใดมีลูกมีหลานอยากให้เป็นแดนเซอร์อยากไปโอ๊ยอดสวาดับไฟนะครับ ดับโหลดหน้าไฟตัวนี้ ท่านพี่น้องอยากให้ลูกให้หลานเป็นพระเอกนางเอกแดนเซอร์หางเคียงนักร้องนะครับขันมีลูกมีหลานมีความสามารถเอาไปฝากไว้คณะอื่นนะครับเด้อ
เดี๋ยว เอาไปฝากคณะอื่นแต่เดี๋ยวนี้ผู้บริหารพวกเขาไปกำลังรับสมัครหลายอัตราอยู่นี่แม่
เอามามาอยู่นี่เบิ้งอยากรู้ว่านรกมีจริงอ่ะ
เอาหน้าหลบไม่จริงจังไหนแพ้มันก็บอกไปทัวแท้
อย่างอยู่นี่ครับดีครับหัวหน้าก็ดี
ก็ดีตัวมึงจะพากูยุบมาแต่มาสี่ปี
การบริหารก็ดีครับ
ค่ะ
เสียอย่างเดียวเงินออกซาซา โอ้ย
แสดงว่า
ถึงใจครับเนาะห้าขวบเลย ความไม่ได้ตีครับนักดนตรีว่าท่านได้เงินแต่วีกแรก
มึงจะใส่มาบอกไปทัวไปทีบไหลมุตุได้แต่ตะมือออกตัดบิ๊กแต่ที่แรกพุ่น
ได้เป็นยังได้เจ้าข่อยบ่ได้ไหม
ไม่แต่มึงก็เป็นหูจักกันมึงก็สนิทกันกับหัวหน้าปัญหาย้ำใดก็ได้ตัว
<coughs>
เพราะนั่น เสียงไฟก็เป็นคุณคุณ
เบาดีๆนะ
นั่น
เฮ้ย อาจารย์ประกาศไล่กูออกดอก
เอาไม่ให้หนูประกาศอะไรมึงออก
ไล่ออกจะได้กูเป็นหนี้สี่แสนกูนะกู เบิ่งแต่บ่ได้รับค่าตัวน้ำมูลไปหยัง
โอ้สภาพเพิ่นบ่ใจายมึงเป็นหนี้เพิ่นบ่สิจ่ายมึงติบักบ้า
วิ เอา เขาเขาก็เป็นหนี้เพิ่นไว้เพิ่นจะว่ากล้าไล่เขาออก ไม่ใช่เจ้าให้เพิ่นเป็นหนี้เพิ่นไล่ออกเมื่อใดก็ได้ต้น จุลคนหูจักสลาดได้ไหม
มาบอกเป็นตา ตีแต่สันกูจะไปขอทักทาไปขอเบิกล่วงหน้าจักมือจุดดอก
เออ จ้างชีก็ไม่ได้เบิกหมดแล้วเงิน เออ
เอาสองคนนี่สิบ่ลุกขึ้นมาเบิ่งหมอลำได้ติเฮ็ดจังไดก็เดินนี่